เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่ามันจะมีสาเหตุอะไรที่ต้องทำให้ละครหรือภาพยนตร์ต้องโดนจบแบบงงๆ
ท่านนายก มาแสดงความยินดีกับโปรเจกต์ใหม่ของผม หรือว่ามาขอส่วนแบ่ง
แต่นายที่แท้จริง คือประชาชน คือคนไทยที่เสียภาษี ให้
เห็นว่าเป็นการรุกรานอธิปไตยและดินแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจน
งั้นวันนี้ เอส พี วาย ได้รวบรวมมาทั้งตำนานละครไทยและภาพยนตร์ที่โดนแบนจู่ๆก็โดนตัดจบแบบงงๆ แล้วมันจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันนะ เรียกได้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนขาดไม่ถึงเลยทีเดียว งั้นไปดูกันเลยดีกว่ากับ แปด ตำนานละครหนังไทยที่จู่ๆโดนแบนตัดจบแบบงงๆ สาเหตุเป็นเพราะอะไรกันนะ ไปติดตามกัน หนึ่ง เหนือเมฆ สอง
ขอบใจสำหรับเงินโอนเข้าบัญชีนะ ท่านนายก มาแสดงความยินดีกับโปรเจกต์ใหม่ของผม หรือว่ามาขอส่วนแบ่ง
ละครเรื่องเหนือเมฆสอง มือปราบจอมขมังเวทเป็นละครโทรทัศน์ภาคต่อจากเหนือเมฆหนึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์
คนโกงชาติไม่สมควรที่จะได้รับเกียรติไม่ว่าจะใดๆทั้งสิ้น
ซึ่งออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แต่เดิมทีมีกำหนดที่จะจบในวันที่ หก มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ทว่าในวันที่ สี่ มกราคมทางช่องสามได้ออกมาประกาศยุติการออกอากาศอย่างฉับพลัน โดยให้เหตุผลว่ามีเนื้อหาบางส่วนบางตอนที่ไม่เหมาะสมกับการออกอากาศทำให้ตอนจบของละครเรื่องนี้เป็นแบบงงๆ อย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนเคยได้ยินข่าวนั่นแหละ
บอกว่าจะผ่านมติครม.วันนี้ แบบนี้มันเสียหายนะคะ
อย่าลืมนะว่าพวกเราอ่ะอุดหนุนคุณไปเท่าไหร่ ตอบแทนกันแค่เนี้ย ทำไมมันถึงช้านัก
เคยมีคนเตือน แต่ผม
สอง หลังคาแดงทางช่องเจ็ด
เธอเฝ้ามองบนฟ้ายังตั้งใจ
ละครเรื่องหลังคาแดงในเวอร์ชันปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทางช่องเจ็ด เป็นละครที่ตอนจบที่หลายๆคนขาดใจมากสุดๆ เพราะละครถูกเบื้องบนสั่งตัดจบอย่างไม่มีชิ้นดี โดยเหตุผลก็น่าจะมาจากเรตติ้งที่ไม่น่าพึงพอใจ หลังจากนั้นได้มีคำสั่งจากบอร์ดคณะกรรมการพิจารณาการบริหารทางช่องเจ็ดให้ลดจำนวนละครเรื่องนี้ลง จนในที่สุดละครเรื่องนี้ออกอากาศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงแค่วันที่ สาม มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เท่านั้น ทำให้แฟนๆสมัยก่อนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ด้วยเหตุผลที่งี่เง่าสุดๆ จึงทำให้แฟนๆงงกับตอนจบมากๆ
ไม่มีความหมายเท่าไรจะมีเธออยู่ตรงนี้ อะไรอยู่บนฟ้า มันคงจะไม่สำ
สาม โหด อ้วน เลว ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ของช่องสาม
การผจญภัยของสามนักบินไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปขอให้ท่านติดตามในโหดเลวอ้วนภาคสองซึ่งจะปรากฏต่อสายตาท่านในวันเวลาและสถานีเดียวกันนี้
เป็นหนึ่งในละครที่ขึ้นชื่อว่าในสมัยก่อนจัดอยู่ในละครที่กล่อยที่สุดแห่งปี ซึ่งละครเรื่องนี้มันแหกแหวกแนวจนโดนตัดจบแบบไม่รู้เรื่อง เพราะคนดูก็ดูแบบงงๆไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ โดยเนื้อหาทำนองว่านักบินอวกาศข้ามภพไปโผล่ในยุคหนังจีน จากนั้นในตัวละครก็มีการล้อเลียนหนังจีนกองกำลังภายในอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันก็ทำให้ละครออกทะเลไปหมด ก็เลยตัดจบแบบงงๆ
และไฉนจึงไปพัวพันกับสามก๊กเข้าจนได้
สี่ สารวัตรใหญ่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ของช่องเจ็ด
ผมอยากจะขออีกอย่างเดียว ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาการตำรวจภูธรภาค ไม่ใช่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรเขต ไม่ใช่อธิบดีกรมตำรวจ หรือรัฐมนตรีว่ากระทรวงมหาดไทย หรือนายกรัฐมนตรี แต่นายที่แท้จริง คือประชาชน คือคนไทยที่เสียภาษี ให้
สารวัตรใหญ่ถูกสร้างเป็นละครครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเริ่มออกอากาศเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึงวันที่ หก กรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่ทว่าละครเรื่องนี้เกิดฉายไม่จบ เนื่องจากว่าละครถูกแบน โดยเนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับอดีตตำรวจตระเวนชายแดนที่ถูกย้ายไปเป็นสารวัตรใหญ่ แล้วก็ได้ค้นพบว่าพื้นที่ที่ตัวเองดูแลอยู่ มีทั้งอาชญากรรมเต็มไปหมด คอร์รัปชัน ตำรวจก็ไม่เอาไหน เรียกได้ว่าด้านมืดของตำรวจอยู่ในละครเรื่องนี้ เนื่องด้วยเหตุผลนี้แหละ เนื้อเรื่องอาจจะไปกระทบกับภาพพจน์ของตำรวจ ก็คล้ายๆกับเรื่องเหนือเมฆ เลยทำให้ละครเรื่องนี้โดนสั่งแบรนด์ในที่สุด
ชาติจนชีวิตเป็นผุยผง ที่ยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิด ทองหลังองค์ พระปฏิมา
ห้า เลือดขันติยา ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทางช่องสาม เลือดขันติยาเป็นละครไทยที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นครองบัลลังก์ของเจ้าหญิงองค์หนึ่ง ซึ่งในเวอร์ชันของช่องสาม ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เรียกว่าละครเรื่องนี้มีกำหนดฉายและได้โปรโมทไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ทว่านาทีสุดท้ายก่อนจะออกฉาย ละครเรื่องนี้ถูกระงับเนื่องด้วยเหตุผลว่าอาจจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ และพิษเศรษฐกิจทางการเมือง
เราจะทิ้งเวลานั้นเสียเหรอ
ซึ่งต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ละครเรื่องเลือดขันติยา ก็นำมารีเมคใหม่ในเวอร์ชั่นของ Exact Serenio ฉายในช่องห้านั่นเอง
เขาเขาอยากจะมีแค่เพื่อนคนนั้น คนที่เกาะกลางน้ำคนนั้นคนเดียว
หก อสูรเรืองไฟ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทางช่องเก้า ละครเรื่องอสูรเรืองไฟ ในเวอร์ชันปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สาเหตุที่ทำให้ตอนจบมันงงๆก็เนื่องมาจากผู้ผลิตคืนเวลาให้กับช่องเก้า เนื่องจากว่าช่องเก้ามีรายการพิเศษอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ละครฉายไม่ต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วละครเรื่องนี้ภายหลังก็ได้ออกอากาศทางช่องห้า และก็ได้เปลี่ยนนางเอก เนื่องจากว่านางเอกคนก่อนไม่มีคิวว่างเลย สรุปละครเรื่องนี้ก็มีอุปสรรคเยอะสุดๆ ก็อาจจะฉายจนจบก็ทำให้คนดูงง เรียกได้ว่าอิหยังวะไปตามๆกัน ต่อไปจะเป็นหนังภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับประเทศไทยที่โดนห้ามฉายในประเทศ เจ็ด ปิตุภูมิ พรมแดนแห่งรัก ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพยนตร์เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นภาพยนตร์ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ฉายเนื่องจากเนื้อเรื่องมีปัญหากับความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของมุมมองของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีแก่นหลักคือเป็นหนังรัก แต่โดยเนื้อหามีการสอดแทรกประเด็นอยู่หลายๆเรื่อง จึงทำให้กองเซ็นเซอร์แบนภาพยนตร์เรื่องนี้ไปในที่สุด แปด ฟ้าต่ำแผ่นดินสูง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
สองเขาสั่งว่า เตรียมกำลังพร้อมเราจะไป สลาย การชุมนุมเสื้อแดง แล้วก็เขาก็บอกว่ารอคำสั่งอีกครั้งหนึ่ง เผื่อจะเข้าข้างรัฐบาลหรือจะเข้า
เหตุผลหลักๆที่ทำให้ภาพยนตร์สารคดีเรื่องฟ้าต่ำแผ่นดินสูงไม่ได้รับอนุญาตให้ฉายในประเทศไทยนั่นก็คือเนื้อหาขัดต่อความมั่นคงของชาติและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้จะนำเสนอวิถีชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ตามจังหวัดที่อยู่ในบริเวณเขาพระวิหารแน่นอนว่าในช่วงนั้นไทยกับกัมพูชามีข้อพิพาทระหว่างกันจนทำให้ประเทศไทยสูญเสียดินแดนดังกล่าวในที่สุด อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดก็ได้อนุญาตให้กลับมาฉายแต่ต้องจำกัดอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป พร้อมกับดูดเสียงเนื้อหาบางส่วน เซ็นเซอร์บางส่วน ตัดบางส่วน เพราะเกรงต่อมิตรภาพอันดีงามระหว่างไทยกับกัมพูชานั่นเอง
สนับสนุนการขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเป็นมรดกโลกอย่างต่อเนื่อง การกระทำดังกล่าวข้างต้นนั้น คณะกรรมการป้องกันราชอาณาจักรไทย ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการรุกรานอธิปไตยและดินแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจน
แหม่เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ เคยดูภาพยนตร์หรือละครที่แอดได้กล่าวไปทั้งหมดหรือเปล่า อย่าลืมลงไปคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปอยากให้ เอส พี วาย ทำคลิปไหน หรือถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ไปเพื่อนๆของคุณได้รับรู้ด้วยนะ ว่ามันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นด้วย กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยนะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ